จะไปที่ห้องกันแล้วนะคะ หันมาหันแม่หน่อย ตื่นเต้น
ไม่นะหนูอยากวันนี้หนูบอกว่าหนูกลับถึงหนูถ่ายคลิปไม่ไหว
ลูกถ่ายคลิปไม่ไหวเหรอลูกแล้วอันนี้อะไรคะ นี่อะไรคะ
พ่อตาตาที่กระเดว
อ่าดีใจไหมเดี๋ยวแม่แป้งถ่ายรูปกัน
ค่ะหนูจะนอนเตียงนี้
ได้แต่เตียงนี้เตียงหนูไงโอเคไหม
แต่มันยังไม่ได้ปู
ฮะ
มันยังไม่ได้ปูอันนี้ของแชร์อันนี้ของแม่แป้เดี๋ยวแม่กับป๊าป๊ายังไม่ได้ปูนอนด้วยกันเชียร่านอน
โอ้ โอ้ยนี่เคียร่ามันมีรองเท้าด้วยมี
เชียร่าจะนอนคนเดียว
แม่ก็ให้เคียร่านอนคนเดียวไงคะ เป็นไงถูกใจไหมคะ ใช่แบบพี่ต้องการไหม
ใช่
โอ้ยดูเขาหยิบรองเท้ามาใส่เดี๋ยวมามีเอาให้ อืมถูกแล้วก็ตัวนั้นไงตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็ตัวหนึ่งไงโอเคไหนพาแม่ชมห้องหน่อยสิ ได้ลินนาเบลแล้วมีแรงแล้ว โอเคไหม ไหนแม่ดูน้องลินนาเบลสิน่ารักไหมโอ้คนนี้เหรอคะลินนาเบลขอได้ไหม
ไม่ได้
อ่า น่ารักจังเลยอ่ะให้แม่ไหม ไม่ให้เหรอหนูรักเขาเหรอ
นี่
ฮะ ไปไหนมาพาแม่ไปไหน มีวิวด้วยนะ อ่ะ ดูวิวไปโอ้จะนั่งตรงนี้เหรอคะ
นี่รองเท้าที่เขาให้มา
อ๋อ
แม่ไปดูไปห้องน้ำกัน
ได้ค่ะลูกไป โอ้นี่มีผ้าเช็ดเท้าด้วยเอากลับบ้านด้วยนะลูกอันนี้เราจ่ายตังค์ค่ะลูก
อ๋อเป็นโอ้นี่ก็สวยอยู่นะ
เราจ่ายตังค์ ว้าวไหนคะห้องน้ำว้าวอันไหนคะ อ๋ออ่างอาบน้ำของเด็ก น่ารักมากเลยมีอะไรอีกคะ
ล้างมือด้วย
มีที่ล้างมือด้วยโอ้สวยจังเลยค่ะและอันนี้ค่ะฉันจะเคาะไม่ใช่อะไรนะ เขาเรียกคนแคะทั้งเจ็ดฉันเอาไว้กับคนแคระทั้งเจ็ด
อ๋อมันคืออะไร
มันคือพวกอุปกรณ์อาบน้ำค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวแม่ดูให้นี่คืออะไร อันนี้คือ cotton bud cotton pad อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้พวกที่โกนหนวดป๊าป๊า อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูสิอันนี้คืออะไร ว้ายลวกหยิบเลย นี่คืออะไร แฮนแฮนแฮน อีเบอรี่บอร์ดคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวต้องแกะดู มีที่ยืนด้วยเหรอคะโอ้โห อ
แล้วพวกกลัวหนวดป๊าป๊าหมดเลยใช่ไหม
ใช่เป็นที่โกนหนวดให้ป๊าป๊าค่ะลูก
ป้าอันนี้ยาววันนี้เป็นกลัวหนวดป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่ค่ะลูก
อันเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากลองแกะดูอ่ะ
อืมหนูฉี่ไปสิฉี่ยังเอาไหมเปลี่ยนเพิร์ดไหม
เสร็จแล้ว
เปลี่ยนไหมเพิร์ดอ่ะ
เราจะเปิดทีวีได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนแค่นี้ได้
เราอยากดูการ์ตูนวินเดอร์เบลอ่ะ
มันไม่มีนะสิ
อาจจะมีนะ
หรออุ้ยแค่เล่าวิวข้างนอกไปดูวิวข้างนอกไหม เปิดเลยเปิดได้เลย ไม่ใช่ประตูอยู่นี่หนู อ๋อหนูเปิดไม่ออกเพราะว่ามันล็อกอยู่
น่าเปลี่ยน ให้หนูได้ไหม
ได้เปิดไม่ได้ฮะ อะไรนะ
มันจบไปแล้ว
รังสิต มันยังไม่จบ
จบไปแล้วเพราะว่าแค่ว่าลองแค่นี้
มือเหรอลูก อ๋อเขา happy birthday ด้วย อ๋อมันเป็นผ้าเช็ดมือเคียร่าแกะแกะเค้กแม่แป้งออกมาเป็นผ้าเช็ดมือ แม่แป้งยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนี่เขาให้กลับไหมเนี่ย น่าจะให้นะ ไปแล้วเค้กแม่ ไหนเต้นดิ อะไรเต้นอะไรคะไหนเต้นเต้นแบบที่หนูชอบเลยหนึ่งสองสาม ไหนลำไทเก๊กก่อนลูก ลำไทเก๊กก่อนคะ <laughs> ยังไงคะ ทำไมอะคะลูกอืม ยังไงคะลูกอืม อืมปูให้ใครคะ
หนูไม่ได้ปู
หนูโฮม มีตุ๊กตากี่ตัวคะวันนี้
หนึ่งสองสา
ใครพาหนูมาวันนี้ ใครพาหนูมา ขอบคุณยังคะ ขอบคุณยังคะ เอ้าอาจิ้วเลย ขอบคุณดีๆ ไม่งั้นแม่ยึดเลยนะเบิร์
ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่
น้ำมูกจะไปทานอาหารนะคะ ไปดูกันว่าจะเจออีกแบบไหม
ไปก็ไหนทางไหนทางไหนพาแม่ไปเลยพาแม่ไปทางไหนขวามือถูกแล้ว
นี่แน่นอน แม่ต้อง ต้องจับมือป๊าป๊าด้วย
อ๋อเหรอโอเคโอเค เหรอ
ว้าว
คิวหาสั่งอ่ะ
อยากใช้ว่าจะได้มาดูแล้วดีใจดีใจจังเลย
โอเค นี่คือบำรุง yes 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 yes
นี่เป็น
ว้าวไหนแม่ดูซิไหนเห็นด้านหลังไม่เห็นด้านหน้าเขาเลย ว้าวน่ารักจังเลย นะคะเดี๋ยวเราไปดูหนังกันดีกว่าค่ะไปค่ะตรงไปเลยค่ะ ตรงไปเลยทางนู้นเลยค่ะไปกับป๊าป๊าเลยไป ว้าวได้พี่มิกกี้แล้วดีใจใหญ่เลย เดี๋ยวอื้อหือ นี่เราอยู่กันที่โรงแรมนะคะเราจะไปดูหนังกันใช่ไหม จะไปดูหนังกัน สงบมากเลยอะที่นี่ ก็ดูไม่วุ่นวายดีนะ
ที่เปิดป้ายเซเว่นเนียนไว้แล้วเชื่อว่าอยู่ตรงนี้
ต่อคะเห็นเหมือนแม่ดูซิอ๋อมันเป็นอย่างนี้ มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะอืม
ต้องถ่ายติดกระจก
อืม มันมืดอยู่นี่เอง
ต้องติดกระจกไปเลยอะ ติดกระจก
เชื่อว่าอยู่มาม่าตอนดึกนะคะแม่เชื่อว่าก็เลยเรียกให้แม่แป้งทำมาม่าให้ดูจานใหม่ช้อนใหม่ของเชื่อว่าจะเจ็บในนะถ้วยน้ำใหม่แล้วก็หนังสือใหม่ของเชียร่านะคะ
เป็นลายอะไรคะ
เป็นลายมิกกี้เมาส์
แล้วก็ดับบี้
ดอปปี้
สเตล่า
ถ้วยน้ำถ้วยน้ำยีคอน
อ๋อ
แล้วก็หนังสือวินดาเบลกับ ดอฟฟี่
ค่ะ
แล้วก็เจียบแถมดอฟฟี่
โอเคค่ะ หิวไหม เดี๋ยวกินโชว์หน่อย ชุบ
แล้วนะครับ
มัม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 โชว์ดิ
เลยนะจอร์จสีสวยด้วยพี่ฝน
กินอีกแล้ว
จอร์จกลายเป็นสีส้มงั้นเหรอ?